เดี๋ยวไปอีกห้องนึงนะ นี่เราก็เดินเปิดประตู เฮ้ยเสียงน่ากลัวปะ <laughs> คนน่ากลัวหลอนๆอ่ะ
โอเค ยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอา
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตอนเนี้ยผมเนี่ยได้เป็นพ่อคนนายคนเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยตอนเนี้ยผมเนี่ยมีน้องที่ผมเนี่ยต้องดูแลแล้วก็ต้องเลี้ยงด้วย แล้วตัวนั้นอ่ะมันก็คือนี่ น้องปลาทอง <laughs> นี่นะครับเนี่ยผมเพิ่งซื้อมาได้มา สองสาม อาทิตย์แล้วเนี่ยเป็นไงน้องเนี่ยเป็นไงน่ารักปะมันจะมีสองไซส์ที่ผมซื้อมามีแบบตัวใหญ่แล้วก็แบบตัวเล็กเอ้อลืมบอกไปนะครับว่าตามจริงเนี่ยในตู้เนี่ยมีปลาหางนกยูงด้วยเห็นปะ แล้วสาเหตุที่มีเนี่ยเป็นเพราะว่าไอโกะเนี่ยน้องสาวผมนะครับคืออยากเลี้ยงปลานกยูงส่วนผมเนี่ยอยากเลี้ยงปลาทองผมเลยบอกว่า no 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 อยากเลี้ยงปลาทองส่วนไอโกะมันบอกว่าไม่ไม่อยากเลี้ยงปลาทูไอ้ไม่ใช่ปลาทูมันอยากเลี้ยงปลาหางนกยูงผมก็เลยแบบโอเคโอเคงั้นเราก็เลี้ยงตู้ในตู้เดียวกันเลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับสาเหตุมันเลยมีแบบหลากหลายชนิดอยู่เอาจริงก็มีแค่สองชนิดแหละก็คือปลาทองกับปลาหางนกยูงนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองให้อาหารมันกันเพราะว่าตอนนี้มันก็เพิ่งแบบอืมตีสี่ตีห้าผมตื่นเช้ามากนะครับโอเคเดี๋ยวลองให้ดูนะว่ามันจะกินหรือเปล่าตอนนี้ ตุ๊ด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 โอ้เห็นไหมมันกินด้วยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไงโอ้ <laughs> โคตรน่ารักเลย <laughs> เดี๋ยว เสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันสงสัยมันยังไม่นอนนะเนี่ยไอ้คนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี่มึงมาเต้นอะไรเวลานี้เนี่ยดูเวลาก่อนเอ้าออกจะเท่จะตาย สนใจลองปะล่ะอ๋อ น่าสนใจนะ ไงบ้างคนไฟเมื่อกี้สวยปะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับคือตอนเนี้ยผมเรียนอยู่ที่อังกฤษนะครับปีที่สอง สิ่งที่ผมเรียนเนี่ยมีชื่อว่า Game art นะครับใช่ครับ Game art Game art เนี่ยก็คือสร้างเกมใช่ครับคือผมเนี่ยตอนเนี้ยผมสร้างเกมที่แบบอารมณ์แบบว่าเหมือนแบบเอ่อ Resident Evil หรือแบบ Home Sweet Home ซึ่งแบบน่ากลัวน่ากลัวหลอนๆหรือแบบมีผีแบบอารมณ์แบบมีคราบเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าหน้าตาเกมของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่คลิกเข้าไปเลยคือโปรแกรมที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันมีชื่อว่า Unity นะครับเป็นเกมที่ที่เอ๊ะมันเป็นโปรแกรมที่ที่แบบทุกคนโหลดมาได้เลยเพราะว่ามันฟรีแล้วก็มันสร้างสามารถสร้างได้แบบหลากหลายมากๆไม่ใช่แบบแค่แนวนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะโฟกัสสิ่งที่ผมทำอยู่นะครับซึ่งถ้าทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยมันก็คือสองห้องนะครับมันเป็นสองห้องแบบเออเขาเรียกว่าอะไรแบบ เอ่อ two room room นึงเนี่ยเป็น bedroom นะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องใหญ่ซึ่งเป็นเหมือนห้องครัวนะครับ แล้วถ้าผมเนี่ยลองกดลดกดลงเล่นเลยเนี่ยคือ character ผมเนี่ยตอนเนี้ยถ้าให้ผมคลิกดูนะครับ คือ character ของผมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เอ่ออยู่ไหนวะ นี่นะครับนี่เห็นปะทุกคนเห็นไหมมันเป็นแคปซูลเนี่ยอันเนี้ยคือ character ผมถ้าผมกดลองเล่นปุ๊บมันก็จะมาโผล่ที่ห้องครัวเลยนะครับ นี่ นี่เป็นไง นี่ เนี่ยอารมณ์แบบน่ากลัวปะหลอนๆมืดๆเออน่ากลัวน่ากลัวแบบอารมณ์แบบถ้าอยู่คนเดียวคือฉี่แตกแน่นอน <laughs> โอเค เดี๋ยวจะลองเดินให้ดูนะครับเนี่ยเราก็เดินเดินได้นะครับ แต่ถ้าเราชนตึกเนี่ยนะมันก็จะชนก็จะชนโต๊ะเนี่ยนะมันก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราได้สร้าง box collider นะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ อารมณ์แบบทำให้มัน realistic อะคือถ้าผมแบบเดินผ่านโต๊ะได้มันก็คงแบบเป็นผีป่ะ <laughs> เพราะงั้นเราเลยได้สร้าง box collider มานะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยมันก็จะแบบหลอนๆน่ากลัวน่ากลัว แล้วอย่างที่ผมได้สร้างมานะครับ ในเกมนี้มันมีชื่อว่าอ่า particle effect หรือว่า pick up effect นะครับ อารมณ์แบบหยิบของได้อะในเกมนะครับนะครับเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะโชว์ให้ทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมมันเป็นมีดเห็นป่ะแล้วพอเราจะหยิบปุ๊บเห็นไหมปุ๊บมันก็จะขึ้นสีส้ม แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราสามารถหยิบได้ เห็นไหมเนี่ยคือข้อดีของจุดแดงๆที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย คือแบบถ้าสมมติจุดแดงๆเนี่ยมันอยู่ตรงของปุ๊บมันสามารถหยิบได้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะหยิบอีกของให้ทุกคนโชว์ให้ทุกคนดูนะครับนี่เป็นยังไง เนี่ยเอ๊บเห็นไหมอันนี้เป็นแบบกล่องพยาบาลมันเปิดอัตโนมัติถ้าผมเข้าไปใน in range ของมันในระยะของมันนะครับ มันก็คือเข็มฉีดยา ใช่ นี่นะปุ๊บเนี่ยถ้าเป็น in range ของมัน มันก็จะเป็นสีม่วงนะครับ อันเมื่อกี้คือสีส้ม คือแบบสร้างลูกเล่นไง มีหลากหลายสีเนาะ <laughs> เนี่ยหยิบปุ๊บ ของมันก็จะหายไป โอเค เดี๋ยวไปอีกห้องนึงนะ นี่เราก็เดินเปิดประตู เออเสียงน่ากลัวปะ <laughs> คนน่ากลัวหลอนๆอ่ะ นี่นะครับ มันก็จะแบบ โอ้ มีปิดให้ด้วยนะ ปิดอัตโนมัติ เออ <laughs> นี่อีกอย่างที่สามารถ pick up ได้ก็จะเป็นปืนนะครับ นี่ลองหยิบดูปึ๊บ นี่เห็นปะดูห้องดู เห็นเลือดปะคือห้องแบบโคตรน่ากลัว คือแบบเลือดแบบเยอะไปปะถามจริง คือนี่มันเลือดกี่คน <laughs> แต่ไม่เป็นไร คือผมตั้งใจแบบอารมณ์แบบทำให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวไง <laughs> นี่อีกอย่างที่สามารถ pick up ได้นะครับ มันก็จะเป็นขวดยา ซึ่งหยิบไปเลย มันก็จะหายไปเลยนะครับ โอเค ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้นะครับ คือผมเนี่ยสามารถเดินเข้าออกประตูได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เนี่ยเข้าออกได้นะครับ นี่ แล้วมันก็จะปิดให้อัตโนมัติ เนี่ยห้องมันก็มี สอง ห้องอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะออกมาให้ทุกคนดู เนี่ย เนี่ย คือสิ่งที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็เป็น สอง ห้องนะครับ แล้วทุกคนก็จะสงสัยนะครับว่าผมทำยังไงที่มันสามารถเปิดประตูได้แล้วก็หยิบของได้นะครับ ซึ่งง่ายๆเลยทุกคนอาจจะเห็นข้างล่างนี้มันเป็นสคริปต์ที่ผมเขียนนะครับ ซึ่งผมเขียนกับอาจารย์ที่ผมยังไม่เซียนเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ผมเนี่ยจับใจความได้คือ เราไม่สามารถเขียนผิดได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ อันนี้คือสคริปต์ของประตูนะครับ คือถ้าเราเขียนสคริปต์ผิดแม้แต่แบบสมมติเนาะ ผมเขียนคำว่า true ผิดอาจจะเขียนว่า T R E U อย่างเงี้ย ถ้าผมคิดผมเขียนผิดแม้แต่ นิดเดียวเนี่ยประตูไม่สามารถเปิดได้เลย เพราะงั้นเราต้องละเอียดแล้วก็เราต้องให้ความสนใจใส่ใจกับมันมากๆ ซึ่งสำหรับผมนะมันยากมากๆสคริปต์อะเพราะว่าถ้าเขียนผิดแม้แต่นิดเดียวประตูคือเปิดไม่ได้เลยนะครับ คือเราต้องมาดูว่าเออเราเขียนผิดตรงไหน ซึ่งแบบมัน <laughs> เสียเวลาโคตรๆเลย พอ false เนี่ยอารมณ์แบบเหมือนปิดได้อัตโนมัติพอเราออก in range อันนี้ผมยังไม่ understand fully นะครับ ส่วนสคริปต์ของ items ซึ่งพวกปืนหรือเป็นพวกเอ่อปืนมีดหรือเป็นยา หรือจะเป็นเข็มฉีดยานะครับ มันก็จะใช้สคริปต์เดียวกัน โอเคจะเปิดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสคริปต์มันก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณจำได้ไหมตอนที่ผมแบบพอจะหยิบของอ่ะมันจะขึ้นเป็นสีส้มสีแดงอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะมันสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเราได้เขียนสคริปต์ไปแล้วว่าเป็น color select color เวลาพอเราจะหยิบปุ๊บมันก็จะส่งแสงให้เราแบบสามารถหยิบได้แล้วนะอะไรเงี้ยทำให้แบบ player มันเล่นง่ายๆนะครับแบบอารมณ์แบบ beginner player แบบสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นแนวนี้ ก็สามารถเออรู้แล้วว่าเราหยิบนี้ได้ สมมติเนาะเป็นเก้าอี้เงี้ยเราก็ไม่สามารถหยิบได้เพราะว่าแสงเนี่ยมันไม่ได้แบบ ขึ้นออกมา แต่ถ้าสมมติ particle effect ก็คือแสงเนี่ยมันขึ้นออกมาแสดงว่าเราหยิบเราสามารถหยิบของชิ้นนั้นได้ คือทุกคนมันก็จะมีแบบอารมณ์แค่เนี้ยแต่ตามจริงมันใช้เวลานานมากๆ เพราะว่าคือหนึ่งเลย อย่างแรกคือผมต้องสร้างโมเดล คือทุกอย่างเนี่ยผมสร้างเองมาหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้ดาวน์โหลดมาจากเว็บอื่นๆนะครับ สมมติเก้าอี้หรือโต๊ะหรือที่นอนเตียงอะไรเงี้ย คือผมสร้างเองมาหมด ซึ่งโมเดลมาเองกับมือนะครับ คือผมใช้ ทรี ดี เอส Max สร้างขึ้นมานะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็น plane โง่ๆเลยเป็นสีแบบโง่ๆ แล้วพอเสร็จขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็ต้องไป texture มันอีก เพื่อแบบสร้างสี สร้างแบบฝุ่นหรือสร้างแบบคราบเลือดหรือที่ทุกคนเห็นนะครับทำให้แบบน่ากลัวน่ากลัวสยองสยองแล้วพอเสร็จปุ๊บ ผมเนี่ยก็จะเอามันลงเข้าไปในเอ่อ Unity เลยนะฮะ โอเค vlog ครั้งนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมยังไงถ้าทุกคนชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็แบบคือผมอยากให้ทุกคนกดแชร์จริงๆ เพราะว่ามันไม่มีหลายยูทูบเบอร์แบบทำแนวนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแกแบบพวกแกแบบไม่ได้เรียนคอร์สแนวนี้ไง แต่ดูผมเนี่ยคือผมเรียนแนวนี้มาเลย เพราะงั้นผมก็เลยรู้เรื่องนี้มาเยอะมากๆ ผมเลยแบบอยากโชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าสมมุติแบบเนาะแบบใครแบบอยากลองเรียนอะไรแนวนี้เนี่ยก็มาดู vlog ของผมเพื่อมาแบบจะได้รู้ว่าเออ game art เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงมันได้สร้างเกมแบบนี้นะ สมมุติว่าใครไม่ชอบ ทรี ดี เนี่ยก็เอออาจจะไม่อยากทำก็ได้เออเคยอาจจะไปเรียนแนวอื่น ซึ่งอาจจะแบบอาจจะไปแอนิเมชันเลยนั้นก็ได้นะครับ มันก็จะหลากหลายไปเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวคือปีหนึ่งทุกคนเรียนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเรียนเกี่ยวกับ ทู ดี นะครับไม่ใช่ ทรี ดี นะครับเพราะว่า ทู ดี เนี่ยมันจะ simple มาก เพราะว่าสมมตินะถ้าเป็นเกม ทู ดี ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบมาริโอแบบอารมณ์แบบดึงเห็ดตึ้ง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 นะครับซึ่ง ทู ดี เนี่ยมันจะง่ายมากๆ ทุกคนอาจจะ enjoy เลยเพราะผมตอนปีหนึ่งผมก็ enjoy มากๆเลย แต่พอเป็นปีสองเนี่ยเราก็จะโฟกัสเกี่ยวกับ ทรี ดี มากกว่านะครับซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับ ทรี ดี มันไม่ได้ยากเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้แบบแอบทำ ทรี ดี โมเดลไปด้วยสมมติถ้าจะหาโง่ๆก็แบบ แบบอ๋อแบบขวดน้ำแบบนี้นะครับ ซึ่งให้ทำ ทรี ดี โมเดลของขวดน้ำเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันยากแต่ตามจริงเนี่ยมันง่ายมากๆ เพราะว่ามันเป็นทรงแบบทรงกระบอก ซึ่งง่ายมากเราแค่สร้างออกมา แล้วก็ทำแบบนี้ให้มันเล็ก ซึ่งเป็นขวดน้ำอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไม่ได้ยากเลย เราจะได้อาจอาจจะได้ทำขวดน้ำแบบนี้ตอนปีหนึ่งนะครับ ส่วนปีสองเราอาจจะได้ทำแบบโต๊ะเก้าอี้ ซึ่งอาจจะแบบ advance ขึ้นอาจจะยากขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงทุกคนจะเก่งแล้วถึงตอนนั้นอ่ะเออไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> โอเค vlog ครั้งนี้ผมพูดมาเยอะมากเลยยังไงก็ ฝากทุกคนไลค์กับ subscribe นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน vlog หน้านะครับ เพราะว่าเราลง vlog ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันพร้อมหลอดไฟนะครับ <laughs> ที่ผมทำพร้อมอีเต้นแบบอีเมื่อกี้ กับไอ้คนเมื่อกี้ป่านนี้มันน่าจะนอนแล้วล่ะนะ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน vlog หน้านะครับผม เจอกัน บ๊ายบาย